ก็ทั้งเขาเรียกว่าทั้ง ผสมด้วย
รวมด้วยครับ
ผสมด้วยคือรับงานด้วย
ครับ
แล้วเวลารับงานกับผสมนี่ต้องแยกแยะไหม
แยกครับฤดู
ต้องเป็นเป็นช่วง
ฤดูร้อนช้างมันจะไม่ค่อยขึ้นครับ
อ๋อ คือฤดูร้อนนี่เรารับงาน
รับงานแห่ครับ
อ๋อ แต่ว่าฤดู ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้เรามาเยี่ยม พลายโชคชัยสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นเรา เอาตรงมันวันนั้นเห็นออกไปยังไม่ ไม่หยุดเหรอครับ
ยังครับ
อู้ทำไมตัวใหญ่ใส่เนาะ เป็นช้างที่เขาเรียกว่าตกมันหลายเดือนแล้วไหมนี่
เดือนที่เจ็ดเดือนนี้ครับ
ประมาณ เจ็ดเดือน น่าจะเป็นช้างที่ ตกมันนานมั้งครับนี่ เจ็ดเดือนแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับเจ็ดเดือน
ลูกใหม่ดิ มาเที่ยวใหม่
ฮะ ก็ ปกติแล้ว ไม่เคยเห็นฮอกิล่านั่งบอก
ลาครับ
โอ้ยหมายกันมาไอเดซีตลอดเลย ช้างเชือกนี้นี่มีชื่อว่าพลายโชคชัย
ครับ
อายุ
ยี่สิบปีนี้แหละครับ
ยี่สิบปีนี้
ครับผม
ประวัติศาสตร์หรือเปล่าเนี่ยตกมันนานขนาดนี้นี่
โอ้ยตกหลายครั้งแล้วครับ
ตกหลายครั้งแต่ตกนานขนาดนี้ไหม
เท่านี้แหละครับ
เจ็ดเดือนนะ
ครับ
อู้ทำไมตกมันนานแท้
เจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละครับ
อู้ก็ปกติเราก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเนาะ
ปี ปีที่แล้วก็เหงานช่วงสงกรานต์นี่แหละครับ
เฮรับงานไหมหรือยังครับนี่
ไม่ใช่โดนแคนเซิลหมดแล้วเพราะ <laughs> โควิดเข้ามาเลยครับ
<laughs> ก็ทั้งเขาเรียกว่าทั้ง ผสมด้วย
รวมด้วยครับ
ผสมด้วยคือรับงานด้วย
ครับ
แล้วเวลารับงานกับผสมนี่ต้องแยกแยะไหม
แยกครับฤดู
ต้องเป็นเป็นช่วง
ฤดูร้อนช้างมันจะไม่ค่อยขึ้นครับ
อ๋อ คือฤดูร้อนนี่เรารับงาน
รับงานแห่ครับ
อ๋อ แต่ว่าฤดูหนาว คือปลายฝนต้นหนาว
หนาวทับ ครับ
ปลายฝนต้นหนาวคือเรารับทับอย่างเดียว
ครับ
เราไม่ให้งาน
แห่ครับแต่แล้วดูอาการช้างด้วยครับ
อืม คือเขาเรียกว่าก็ดีอีกแบบหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็ดีอีกอย่างหนึ่ง คืออยู่ที่นิสัยของเขาด้วยแล้วเนาะ
ครับ
ก็บางครั้งเขาก็มีอาจจะมีหงุดหงิดอะไรบ้างก็เราก็รู้เหมือนกัน
ครับ เราก็ต้องดูลักษณะช้างอาการช้างด้วย
เราก็ ใช่ ใช่ใช่ใช่ แต่เป็น
ไม่ใช่ว่าจะอยากไปเลยไปเลยมัน
ครับผมใช่ครับ
อันตรายครับ
อันตรายครับ เราก็ต้องดูปฏิกิริยาของเขาด้วยนะครับ ว่า เขาจะเข้ากับเพื่อนกับฝูงเข้ากับคนได้มากขนาดไหนเนาะ
ครับ
ยี่สิบปีนี่ ถือว่าตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ความสูงประมาณเคยวัดไหม
ไม่
ปันจีข้างนี้จีเลย
จริงเหรอ
จีแล้วก็คำว่าจี
เอ๊ะทำไมกัน
ไอ้บชัด
เวลาเฮ้ย
บชัด
นั่นเลย
ความสูงก็ประมาณสองเมตรแปดสิบได้ไหม
อาจจะได้สามเมตรอยู่ครับ
เกือบสามเมตร
ครับ
ก็ประมาณสองเมตรเก้าสิบได้อยู่ครับ เราเรามาดูข้างๆก็รอเราเอาการเหมือนกันนะครับนี่ มาอยู่กับเราตั้งแต่ตัวกระเปียกหรือเปล่า
ตัวเปียกครับ
แต่ก่อนผมก็เคยเห็นเนี่ยเนาะตัวกระเปียกนี่ ตกมันแต่ละครั้งนี่นิสัยเปลี่ยนไหมครับนี่
ก็สังเกตเอาครับ
แล้ว
บางปีก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังควานหน่อย
แล้วแต่ปี
แล้วแต่ปีครับ
อ๋อ แล้วแต่ปี
ปีไหนไหลสะดวกไหลไม่สะดวก
ก็เขาเรียกว่า แล้วแต่สภาพสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า น่าจะใช่แหละเนาะปกติแล้วนี่เขาจะเต้นใส่คนไหม
ไม่ครับ
เขาก็นิ่งๆของเขาอย่างนี้
แค่นี้แหละครับ
คืออาการของเขาคือจะมีโพรงลมนิดหน่อย
ครับ
โพรงเขาจะตึงๆนิดหน่อย มีเสียงเหมือนเสียงอะไร เขาเรียกว่าเสียงอะไร เสียงเหมือนรถทัวร์
อืม
<laughs> แตรรถทัวร์ ปีนี้ทับไปกี่กี่แม่แล้วครับนี่
ปีใหม่นี้นะครับ
ปีใหม่นี้
ยังครับกำลังจะเข้า
ไม่ไม่ปีที่ผ่านมานะ
นอนมาสามสี่ตัวครับ
มีติดหรือยัง มี
เพิ่งทับไปเดือนสองเดือนนี้ครับยังไม่รู้ครับ
เอาแล้วที่ก่อนๆไม่มีติดไว้เหรอครับ
มีอยู่ครับตัวหนึ่งครับคือว่าแน่ๆครับ
ติดประมาณกี่เดือน
แปดเดือนแล้ว
แปดเดือนแล้ว อ๋อ ถือว่าผลงานก็เขาเรียกว่า พอดีเลยเนาะ
ครับ
คงคงเส้นเนาะเขาเรียกว่าคงเส้นคงวา เราเราส่วนมากเราพักกี่วันถึงจะทับ
ก็แล้วแต่ครับถ้ามันชอบมันก็ขึ้นก็แล้วแต่ตัวผู้ครับไม่ได้บังคับครับ
อ๋อ
คือว่าปล่อยให้ช้างเข้าหากันดูก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างนี้ครับค่อย
คือคือเรา คือเราดูพฤติกรรมของเขาด้วย
ครับ
อืม ก็ผมก็ เขาก็มองเหมือนกันนะครับนี่
มองครับคนแปลกมา
ใช่คนแปลกครับมอง เราก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายนะครับพ่อพลาย เรามาให้ดูความหล่อของให้ เอฟ ซี ได้ดูความหล่อของพ่อพลายโชคชัย ก็ที่เห็นใส่โซ่สองขานี้เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนี่เขาเล่นโซ่ไหม
เล่นครับ
จู้สิฮะปะจูว่าเนาะ
ถือ
ฮะ
ฮะ
ไอไอจูอะปะจูว่าเนาะ
ถือ
อันโปมานั่นเนี่ยบ่
เออ
อ๋อไอ้กับเซี่ยวน้อยไหม
ไอ้กล้วยทำไมดูดูเพื่อไหมมะเจ๊กันก็เลย
ฮะ อ๋อปากกะลอ
เออ
ก็ถือว่าดี คือคนแปลกหน้ามาก็จะมีเขาเรียกว่าดมนิดหน่อย มองเฉลือสายตามองเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ได้มาอยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไรคน
ครับ
อืมคือเราเราทับเชือกหนึ่งนี่ เราต้องพักตัวผู้ไหม
ก็บางทีมันทักตัวมันเองครับช้าง
อ๋อบางทีเขาก็ไม่ขึ้น
ครับเขาก็
ถ้าเขาชอบก็คือเขาขึ้นเลย
ขึ้นเลยครับคือตัวเมียติดสัตว์มาอย่างเงี้ยขึ้นเลย
คือ อ๋อเรานี่เราไม่ได้บังคับเขาเนาะ
ครับ
แล้วเวลาแก้ไปทับก็ตรงมันอย่างนี้ก็เอาออกได้
ออกได้ครับแต่คนต้องคนน้อยๆหน่อยครับ
คือไม่ไม่ชอบคนเยอะ
ครับ
แต่กับควานกับควาน
ตัวเมียได้ครับ
คนสองคนได้อ๋อเวลาปกติแล้วเขาทับนี่เขามีอาการอะไรแปลกๆไหมไม่มีแล้ว
ครับ ไม่ครับเหมือนกับไม่ตกมันอย่างนี้
อ๋อคือธรรมดาของเขา
ครับ
คือนิสัยของเขาก็เป็นอย่างนี้แล้วเนาะมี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 ลูกกี่เชือกแล้วครับเนี่ย
ห้าแล้วครับ
ห้าเชือกแล้วโอ้ไม่ธรรมดาแล้วนี่ตัวเมียกี่
ครับ ตัวเมียสอง
สอง
ตัวผู้สาม
ตัวผู้สาม
ครับ
ก็มีอย่างที่เรารู้จักคือพลาย
การทรงเสด็จ
ทรงเสด็จกับวายุเหรอ
วายุ
อืมใช่ครับวายุ
แล้วก็แตงกวา
แตงกวานี่อยู่
ตัวแรกครับอยู่กับตัวเตี้ยนี่
อ๋ออันนั้นคือเชือกแรกเชือกที่สอง
เชือกแรกครับ
เชือกที่เชือกที่ที่สอง
เชือกที่สองอยู่เชียงรายครับเสียชีวิตแล้ว
อ๋อ
ท้องร่วงตอนนั้นได้สองปีสาม
คือตัวผู้สาม
ครับ
ตัวตัวเมียสอง
ครับ
ก็ถือว่าผลงานดีเหมือนกันนะครับนี่แสดงว่าทับเป็นตั้งแต่สิบห้ามั้งเนี่ย
ก็ประมาณสิบสี่สิบห้าแหละ
เนาะสิบสี่สิบห้าสิบสี่สิบห้านี่ติดหรือยัง
ก็
ประมาณปาไปกี่ปีติดลูกแรก
ติดลูกแรกประมาณสิบสี่ปีสิบห้าปีนี่ครับ
สิบสี่ปี
ครับเพราะว่ามันตกมันตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้านี่
อ๋อครับผมตกมันตั้งแต่สิบห้าเลยนะ
ครับ
<laughs> แสดงว่าร่างกายของเขานี่ฮอร์โมนนี่แสดงว่าฮอร์โมนพลุกพล่านเยอะแล้วครับนี่ตกมัน เป็น ก็เวลาเก็บมูลเก็บอะไรก็ปกติ ก็เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะไม่หวงมูล ไม่หวงมูลนะครับนี่พลายโชคชัย ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นช้างที่มีรูปร่างสมส่วนครับ ดูไม่ใหญ่แต่ก็ พอมาดูเห็นตัวจริงนี่ครับใหญ่มากเลยนะครับนี่ตัวใหญ่มากนะครับนี่ เป็นพ่อพันธุ์ที่ถือได้ว่าอายุ แค่ยี่สิบปี แต่ว่า ผลงานนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ผลงาน ระดับปรมาจารย์เหมือนกันนะครับนี่ ทับเองกับมือเลยแหละครับ โอ้แสดงว่าควานนี่หมานหมานลูก น่าจะ มีตัวเมีย สวยๆเนาะตัวใหญ่ๆมาทับเอาลูกพอพลายโชคชัย
ไม่มีครับวาสนาไม่มีตัวเมียของเขาครับ
<laughs>
เขาให้เลี้ยงแต่ช้างงาเลยวะครับ
เออเลี้ยงช้างงาแหละเนาะเลี้ยงเอาเขาเรียกว่าขยายพันธุ์
เคลียร์ครับ
ให้ลูกให้หลานดูกันต่อต่อไปนะครับ เดี๋ยวคนนั้นว่าเออลูกใครเออลูกโชคชัยเขาว่าอย่างงี้นะเนาะ <laughs> ใครเป็นคนทับนั่นดิควานดิควานคนนั้นดิ คนตัวใหญ่ๆหน่อย <laughs> ครับผมก็ คือเขาเรียกว่าเกร็ดความรู้เล็กน้อยเนาะพี่ควานครับเกร็ด เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับช้าง ตกมันแล้วก็ทับตัวเมียครับผม ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ